เอาก้อนเหรอนะเฮ้ย เอาก้อนเอาก้อนอะไร
หาหาใหม่บ่ได้แล้วแต่จานไว้ได้
มันบ่มีมันบ่มีมันคือกันนั่นแหละสองอันนี่มันคือกัน
เอา เอาให้กูอีกจักหนึ่ง
เพราะจริงๆนะเดี๋ยว วันพญาวันคือวันที่สิบห้า
จังถือมันบ่จะค่ะเอากระบอกก็ได้ได้ล่ะ
เขาจะประกาศไปแล้วเขาจะเอาอันนั้นแล้ว ว่าของของเฮาไอ้มันก็จะแห่หรอกแต่จังนั้นเป็นพญาวันพญาวันน่ะ
มันไม่ได้ยิน เอาเศษมาพวก สูงไป อันดอกไม้เอาไป ขันดอกไม้อยู่รอพ่อใหญ่แม่ยกขึ้นมาพ่อใหญ่ถ้าเราว่าคนสักคนจัง สูง เอาผ้ามาข่อยว่า เออเอาว่าผ้ามาข่อยว่า โอ้ยคนเจ้าคนติดผ้าว่าแบบนี้
ว่าเสียบ้าน มายังว่าได้กันอรหังสัมมาเดี๋ยวที่นี่ ไอ้ ว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกายเย อ่า
แม่พ่อน
ครับคำบูชาพระพร้อมกันอรหังสัมมา
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
นะโม
ยวเกตัสสวา
อ่าเออนั่นละว่าไปเออว่าไป
พุทเท วาจายวเกตัสสวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวพุทเท กาเยนะวาจาย วเกตัสสวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวธัมเม กายเยนะวาจายวเกตัสสวาสังเฆกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวสังเฆ
เดี๋ยวให้พรกันมา สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ตั้งนี่แหละมันยังไงดอกเห็นว่าเจ้าคิดยังบอกกันนี่แหละบอกให้เดี๋ยวต่อไปมันง่าย มันบ่ง่ายมันง่าย
น้ำ
แล้ว
มันยังไม่ได้ตั้งตัวเลยว่ะ
โอ้ย ตามเลยมันยัง
ได้ผ่อนเต็มเลย
เออ เออ เป็นมาละบัด เออ มาทางพี่มาทางพี่เออเออเออ เออ น้ำมาใส่สำเภาเปิดน้ำมาใส่ขันกูไว้ น้ำมาเอาน้ำมา มาใส่ไว้
ตาพ่อ
ตักให้กันตักให้จะหนีไม่ใช่ว่า อันนั้นยากเดี๋ยวแต่เราจะคนหนึ่งก้อนก็ได้
เขายัง
นี่ก็อันอันแท้ไม่ได้ไม่ได้เปียกๆนะ อ่า อย่าคนไปซีหนากันเด้อ ว่าแข็งแรงครับลูกหลานเป็นโดน หลาย
หาโต๊ะนั่งตัว นั่งบ่ไหวเด้ โอ้ยโอ้ย เว้ย บ่แม่นบ่เมียเด้ บ่เข้านี่ล่ะมันนั่งบ่ไหว
เอาอย่าพูดหน่อยดอก
โอ้ย มาลอยเด้อขึ้นเด้อลอยขึ้นเด้อ ว่าเขา ใส่ลูกหลาน เป็นไก่นั่นแล้ว เป็นไก่นั่นแล้ว
เหลืองยกเลยนะคะ
มาอยู่เป็นลูก ไม่ได้ซุ่มเย็นนะ
เอา ไปใส่ละผู้เฒ่า
เย็นหมดทุกคนน่ะล่ะไปก็ได้
เอาข้างหลัง
ขอบคุณ
ไม่
<laughs> ขอบคุณครับ
ไปไหนก็ไปด้วยกันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นกันนะนะว่าให้ได้เงินเด้อ สวนสวนทางกัน รับสนนะวะรับสน จับเงา เงาเงา เอาเนี่ย แรกสุขุทุกคนเด้อทุกคนนั่นน่ะ ให้ไปได้เงินเด้อได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นเด้อ
ดีไม่แห้ง
ครับผมนะครับครับ
สาธุสาธุ แข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อ ไปบอกคนทำให้เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดไปเด้อ ดีเนาะ
เอาคู่ลงน้ำไปแม่
ตักมา
ยายมาเป็นแถวเนี่ยมาเป็นแถวสวยสวยสวย ตาทั้งคู่บาเลยนะตาเนี่ยจังบาเลยนะ ตาตาตา ตาน้ำตาน้ำ
นำเลยนะ
หนาวมันมันไข่บ่ ไอ้หยังก่อน สาหัวกูก็ไข่เนี่ย
ซุ่มเย็นซุ่มเย็น ซุ่มเย็นซุ่มเย็น
ผู้เฒ่าจะบ่ได้เอิ้นนี่เลย
โอ้ยอาซุ่มเย็นซุ่มเย็นลำด้วยลำด้วย บอกว่า เย็นลำด้วยลำด้วย
รวยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีก รวยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีก
มันต้องเสียเสียกันเนี่ยไม่ได้กวาดได้เสียเสีย
กะเพราก ะเพรา อันบานนี้ก็ไม่ได้ยืมแล้วทหารตั้งผู้บาไปส่งน้ำมาบานนี้ น้ำมา
เป็นไงผู้เฒ่า
มาเอาเงินตั้งผู้บาที่มาเข้าบาที่
มามาถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันมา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 
ไม่เฒ่า เป็นที่ระทึกไง หนาวได้พอดี แม่ว่านั่งเนี่ย เอาคือว่าพนมมือ พระอาจารย์ว่าท่านบอกอยู่นี่ก็เลย